กุหลาบ้อนเจริเจริศก็ดีนะเอาดนีเอาดีเจอที่นี่เจอที่รอดเจริศเปี่งวงออะดิสิดองก็ได้เือที่นี่เจอที่รอดเอเจริศดีดีดีเนตเทอาไรของรอดเอเจริศล่ะสามปวดหัว สำเนียงกำแพงเพชรเชียวใช่ไหมคะร้านเจริศจริงจรนไม่ต้องโตช่วงไหนอะแม่รอนเอนเจอริสเฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันก็ดีนะโตช่งไหนของร้อนเอ็นเจอริสแต่สำเนียงกำแพงเพอาจจะไม่ต้องมีไล้ถ้าจะร้อนเจอริสร้อนเลร้อเออเกิดที่นี่แตโตที่ร้อนเอนเจอริสได้รอโซ้ทำไมอะเอนเจโซ่นี้ตัดออกอันนึ่งนะ พลื่อนอ่ะก็คือพอเหมียวชนปุ๊บก,ก็แค่แบบอุยน่ารักแค่เนี้ยก็มันยาวมากตอนเนี้ยแหมโซอุตส่าห์รลเมื่อคืนนี้อ๋อเหรอเฮ้ยเรามีเพียบแล้วเนี่ยลีลาเอาพวกรแรกๆให้มัน,อมนรอดเอเรตอนนี้เ,นเวลามันเกินลูกเราต้องตัดออกทำไมพี่ถึงมีคุณหน้าน้องเหนียวเลยล่ะคะเลยทำไมพี่ถึงมีคุณหน้าผู้หญิงน่ารักน่ารักหนึ่งนี้เลยล่ะคะเอเอโอ้โหเห็นแล้วนึกถึงใครูปไหมพี่ติ๊กเจ็ดเดี๋ยวนี ติ๊เจ็ดคือใครเจติ๊กไงเจษดาพรคนณดีอะคุเล่นนี่ปะไม่เคยเฮ้ยมันต้องกระโดดกระโดดแค่นี้ต้องนิ่งๆยากปวดปานเผลอคอนเสิร์โอ้โหเจ็บขาเป็นไรอ่ะพอดีเมื่อกี้พี่สะดุดเขามีในรายการของญี่ปุ่นอ่ะแ่นอันเนี้ยแต่แม่งบอกขึ้นเครนอ่ะขึ้นมันอยู่บนเครนเนี่ยแล้วก็สายยาวๆหรือก็ ก็แบบให้มันที่เนี่อยเป็นย่าสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับไม่ได้เป็นยากยากคุณก่างเงินครับนุ่นแน่นี่เป็นยักษ์สไปเดอร์แมนเปล่าครับลองเล่นดูก่อนเปิดได้นุ่นแน่นี่เป็นยักษ์สไปเดอร์แมนเปล่าครับยัเพิ่งออกมาสไปเดอร์แมนออกมาแน่นี่เป็นยักษ์สไปเดอร์แมนเปล่าครับแน่นี่เป็นยักษ์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเปล่าสไปเดอร์แมนเปล่าครับไม่ได้เป็น พม่ไน้า่ะมีใหญ่ๆพี่บางเลยแี้วก็ย่างอนี้อันนี้ไม่มีใหญ่พี่บางเลยตลกจริงเลยเราเราเราเียก็เม่ีสจยังถ้าหม่ดิเป็นคนถ่ไหนเป็นคนถ่าไหนเนี่ยเป็นคนถ่าไหนเนี่ยพี่เกยที่นี่แต่โตที่รอแองเจริตรอแองเจริสเยี่ยมมันมากโตช่ไไรอดแองเจริอเอาไอไห อเทำไม่เจ็บขาใหม่เจ็บขาเป็นไรอ่ะีเมื่อกี้พี่สะดุดเดี๋ยครับอีกโอ้โหแว่แย่มากเปล่าวันนี้พี่นอนหมื่นมากพี่ก็เลยต้องตุบแ่แว่นหนัแล้วตอนงก้อยไปกี่โมงนะอันนั้น ไปไหมอคะเ็บน่ะไรอเมื่อก้่ปมอันเลยใช่ไหมบอกเขาเลยใช่ปะใช่เปลีนมาน่ายับมากสุดระไรอะจะบอกเขาเลยโอเคฉัน๋รักน่ะครับเมื่อเช้าราบอกตีแท็กเริ่มก่รับไปต่อย มันได้ไนีเป็นยากสปายเดอร์แมนหรือเปล่าครับไม่ได้เป็นโทรไปเิดไม่น่าล่ะแล้วเราแต่ว่าโทรติดต่อเขาได้ประมาณจีบสจยังได้ประมาณสิบเอ็ดโมงนิดนิดอะค่ะแล้วเขาบอกว่าคนที่ไหนเนี่ยเขาบอกว่า6กโมงี่นี่ตัวที่รอนอันเจยย ่อยโซจะพูดไดไหมเนี่ยมันไปโรสแอสเสรนี่ไรองเจลมันไปโ่ไหนของรแองเจลิสะองเจลิสรู้จักไหมจ๊ะรองเองเจอริส you understand no wow. นน o อยูโเร็วเอามาล้ำมากฉากสามบาทอายอยู่โน้ตายอยู่โน้ตห้องแต่งตัวฝั่งขวาครับบายไม่น้ำเปนวะอาบอกให้จัดฉากตั้งนานแล้วไม่จัดนะเด็กนุ้ยจัดฉากป้ายฉากเมื่อวานก็มา